ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในคลิปชวนคุยหลังดูแอนิเมชันตอนสั้นกันอีกแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยก็ไล่มาจนถึงตัวละครวันด้าแล้ว ซึ่งเป็นตัวละครที่ลึกลับมาขนาดว่าแบบเออประวัติของเธอเนี่ยในหัวข้อ compendium ในเกมเนี่ยยังเขียนเอาไว้แบบค่อนข้างที่จะกักกักงงงๆมากๆเลยนะคะ นอกจากจะไม่ได้ให้คำตอบแล้วเนี่ยยังสร้างแต่คำถามให้กับคนอ่านอีกต่างหาก ดูเป็นเคลแบบโคตรๆเลยนะ แบบขยันสร้างแต่ปมไม่ชอบเฉลยนะ เรื่องราวจากทั้งในแอนิเมชันตอนสั้นกับคำอธิบายประวัติตัวละครวันด้าในเกมที่โยนให้เรามาเนี่ยเราจะรู้เพียงแค่ว่าวันด้าเนี่ยเป็นหญิงสาวช่างทำนาฬิกาผู้ลึกลับนะคะ ที่มีความสามารถในการเดินทางข้ามเวลาและสถานที่ ไปที่ไหนในเวลาใดก็ได้ตามใจนึกด้วยเวทมนต์ศาสตร์มืดผ่านนาฬิกาที่เธอสร้างขึ้นมา ซึ่งหลักๆเนี่ย skill นี้ของเธอเนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการหลบหนีจากพวก monster เงาที่ไล่ตามวันด้าแบบเอาเป็นเอาตายมากๆเลยอะนะ โดยที่ไม่บอกที่มาเลยนะคะว่าทำไมวันด้าถึงต้องมาโดนตามล่าเนี่ยหนักขนาดนี้ เหตุผลกับจุดประสงค์ของพวกมันเนี่ยคืออะไร แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในโลกจริงนะ อันนี้คือยังไม่ได้เข้าไปในโลกคอนสแตนต์ด้วยซ้ำหลังจากการใช้งานนาฬิกา teleport ในแต่ละครั้งเนี่ยก็ส่งผลกับอายุของวันด้าให้ค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆนะคะทำให้วันด้าเนี่ยต้องคอยใช้นาฬิกาย้อนวัยเพื่อไม่ให้แก่ตายอยู่เรื่อยๆ หลังจากที่เล่นวิ่งไล่จับกันอยู่นานเนี่ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่วันด้าเนี่ยเกิดพลาดทำนาฬิกาเจ๊ง พอประกอบใหม่มาใช้งานเนี่ยก็ดันทำให้นาฬิกาเนี่ยมันทำงานได้แบบเออเออไม่สมประกอบแล้วไง คราวนี้ก็ซวยเลย เพราะว่ามันไปทำให้เกิดรอยร้าวกับเส้นเวลาแล้วก็สถานที่นะคะ จนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ จนดูดวันด้าเนี่ยจากไทม์ไลน์ของเธอเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกคอนสแตนต์ซะงั้น ซึ่งผลจากไทม์ไลน์ของตัวเองแตกสลายไปเนี่ยก็ทำให้อายุของวันด้าเนี่ยไหลไปเร็วกว่าคนอื่นเขาหลายเท่าเลยนี่แหละ ก็พอเราเห็นวันด้าเนี่ยตื่นมาในโลกคอนสแตนต์ก็สังเกตได้เลยนะคะว่าวันด้าไม่ได้ดูตื่นตระหนกตกใจอะไรเลยนะ ประกอบกับคำอธิบายในประวัติเนี่ยก็ระบุว่าวันด้าเนี่ยมีความคุ้นเคยกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ เหมือนกับว่าเคยเจอหรือว่าเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในฉากสุดท้ายเนี่ยเงาของวันด้าก็ปรากฏเป็นเงาเนี่ยคล้ายๆกับ Shadow Hand หรือว่ามือเงาที่ชอบเอื้อมมาดับกองไฟเราตอนดึกๆเวลาขาดสติตามด้วย อย่างที่บอกว่าเออขยันสร้างปริศนาให้คนดูไปอีกนะคะ ว่าเฮ้ยวันด้าโดนเข้าสิงหรือยังไง เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วก็ blah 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 นะคะ เรื่องราวในแอนิเมชันตอนสั้นก็ประมาณนี้แหละ มาถึงคำถามว่าสรุปวันด้าเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง ก็ลองมาไล่ดูจากคำอธิบายที่ผู้พัฒนาเนี่ยหยอดทิ้งไว้นิดๆหน่อยๆเขาเขียนว่าวันด้าเนี่ยพยายามหนีอนาคตของตัวเองมานานกว่าที่เธอจะจำได้ซะอีก แต่หลังจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในชั่วเสี้ยววินาทีนะคะ ก็ส่งผลให้วันด้าเนี่ยเข้าไปพัวพันกับเส้นเวลาของโลกคอนสแตนต์บางทีอาจจะเป็นอดีตที่ไล่ตามเธอทันแล้วก็ได้ คนอ่านก็ยิ่งงงเข้าไปอีกนะคะ ถ้าบอกว่าวันด้าพยายามหนีอนาคตของตัวเองมาตลอด แล้วในแอนิเมชันเนี่ยสิ่งเดียวที่เราเห็นว่าหนีก็คือ monster เงาใช่ไหมคือวันด้าเนี่ยรู้ว่าในอนาคตเนี่ยเธอจะถูก monster เงาจับไปในโลกคอนสแตนต์หรือตีความได้อีกอย่างหนึ่งคือวันด้าเนี่ยน่าจะรู้ว่าอนาคตของตัวเองเนี่ยเธออาจจะ กลายเป็น monster เงาหรือเปล่า ตามที่เราเห็นกันในตอนท้ายเรื่องนะคะว่าวันด้าเนี่ยอาจจะโดนมือเงาเนี่ยครอบงำไปแล้ว หรือว่าวันด้าในอีกไทม์ไลน์หนึ่งอาจจะเป็นมือเงาเออ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่ถูก monster เงาเนี่ยจับได้อะไรแบบนี้เนาะ แล้วประโยคที่บอกว่าอาจจะเป็นอดีตที่ไล่ตามเธอทันแล้วก็ได้ ก็น่าจะสื่อได้ว่าวันด้าอาจจะเคยเข้ามาอยู่ในโลกคอนสแตนต์มาก่อนแน่ๆ แต่จะมาในฐานะผู้รอดชีวิตหรืออะไรอย่างอื่นก็ไม่รู้แหละ เพราะว่าในประวัติเนี่ยก็บอกอยู่ตรงๆนะคะ ว่าเธอน่าจะเคยเจอผู้รอดชีวิตคนอื่นๆมาก่อน ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะคะ เราก็ได้แต่เดาเล่นกันต่อไป อ้าว แล้วทำไม monster เงาถึงต้องมาตามล่าตัววันด้าด้วยล่ะใช่ไหมจากที่ผ่านๆมาเนี่ยการจะตกเป็นเป้าจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับแม็กซ์เวลล์หรือว่าชาลีมาก่อน หรือไปทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วโดนหลอกเข้ามา หรือเป็นคนใช้เวทมนต์ศาสตร์มืด หรืออีกแล้วนะคะ หรือว่าดันไปเกี่ยวข้องกับวิทยุโวโซล่านะคะ ที่เป็นสื่อในการชักนำเข้ามาอยู่ในโลกคอนสแตนต์แล้ววันด้าเนี่ยตรงกับเงื่อนไขตรงไหนบ้าง จากคำพูดเวลากดสำรวจร่างวิญญาณเกสตัลนะคะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวันด้าได้ไปทำข้อตกลงอะไรบางอย่าง ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพวกปีศาจเงาเพื่อแลกกับความรู้ในการใช้เวทมนต์ศาสตร์มืด ในการเดินทางท่องเวลา แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ ใครจะมาโง่ให้ความรู้ลับสุดยอดง่ายๆอะเนาะข้อแลกเปลี่ยนมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อพอ เดาว่าอาจจะแลกกับการเออโดนครอบงำกลายเป็นมือเงาอยู่ในคอนสแตนต์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ยิ่งวันด้าไม่รู้จักอัญมณีสีเขียวหรือว่าเทียบได้กับ Time Stone ใน Avengers มาก่อนนะคะ แล้วก็บ่นๆว่าถ้าก่อนหน้านี้ฉันมีไอ้เจ้านี่นะ ก็อาจจะสื่อประมาณว่าถ้าวันด้ารู้จักกับอัญมณีเวลามาก่อนเนี่ยเธออาจจะไม่ต้องไปทำข้อตกลงอันตรายแบบนั้นก็ได้ แล้วก็จากคำพูดเวลากดสำรวจของเล่นบางอย่างนะคะ ก็จะเห็นวันด้าพูดประมาณว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งชั่วร้าย ถ้าเราฉลาดพอที่จะเอาชนะมัน อันนี้ก็น่าจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าที่วันด้ากล้าตัดสินใจไปทำข้อตกลงกับพวกนั้นเนี่ยแลกกับข้อแลกเปลี่ยนอันตรายอันตราย เพราะว่าวันด้าเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเบี้ยวสัญญาตั้งแต่แรก คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดพอที่จะโกงพวกมันได้ด้วยความรู้ที่เธอเนี่ยแลกเปลี่ยนมานี่แหละพอวันด้าได้ความรู้ในการท่องเวลาไปปุ๊บเนี่ยปีศาจเงาก็จะมาเอาข้อแลกเปลี่ยนตามที่สัญญาไว้ กลายเป็นว่าวันด้าเนี่ยใช้ความรู้นั่นแหละวาร์ปหนีแม่งเลย <laughs> ปีศาจเงาคงแบบกูโดนแล้วโดนมนุษย์ป้าหลอกแล้วกูอะไรแบบนี้ป้า <laughs> ป้าแกเนี่ยถึงได้โดนตามล่าเป็นเอาตายขนาดนี้ไง เหตุผลนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้พอสมควรเลยนะคะ แล้วที่บอกว่าป้าแกเนี่ยอาจจะเคยอยู่ในโลกคอนสแตนต์มาก่อนละคือยังไง ถ้าป้าแกหนีมาตลอดแล้วเนี่ยจะเอาเวลาไหนเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในนั้นใช่ไหมถ้าคิดตามทฤษฎีนี้เนี่ยในไทม์ไลน์ก่อนหน้าเนี่ยป้าแกอาจจะเคยหนีไม่รอดอยู่หนหนึ่งก็ได้นะ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะป้าแกอาจจะพลาดโดนจับเข้ามาอยู่ในโลกคอนสแตนต์แล้วด้วยความฉลาดของป้าเนี่ยก็ใช้ skill เวทมนต์ศาสตร์มืดที่มีนี่แหละในการหนีกลับออกมาในโลกจริงได้ ทำให้การเข้ามาในโลกคอนสแตนต์ของป้าในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนั่นเอง แล้วถ้าคิดตามทั้งหมดนี้เนี่ยฉากตอนตายของป้าวันด้าเนี่ยก็ดูน่าจะสมเหตุสมผลขึ้นมา ตรงที่ว่าหลังจากวันด้าตายก็ถูกปีศาจเงาเนี่ยยึดร่างไปนะคะ ไม่ได้กลายร่างเป็นโครงกระดูกเหมือนกับตัวละครอื่นๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นข้อตกลงที่วันด้าเคยทำไว้กับปีศาจเงานะคะ ว่าจะกลายเป็นพวกมันแลกกับความรู้ลับสุดยอดนั่นเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายทฤษฎีเลยนะคะ ที่แฟนเกมเนี่ยเขาคิดกัน ทั้งแบบเออวันด้าอาจจะไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรก วันด้าเนี่ยอาจจะเคยเป็นปีศาจเงามาก่อนแล้วไปทำผิดอะไรสักอย่างจนต้องโดนตามจับกลับคอนสแตนต์หรือทฤษฎีที่ว่าวันด้าเนี่ยฉลาดพอที่จะเรียนรู้วิธีใช้เวทมนต์ศาสตร์มืดด้วยตัวเอง และการเข้าไปยุ่งกับศาสตร์นี้เนี่ยทำให้ตกเป็นเป้าหมายของปีศาจเงานะคะ เหมือนกับเคสของแม็กซ์เวลล์ด้วยความฉลาดของวันด้าเนี่ยทำให้คอนสแตนต์เนี่ยต้องการตัวเธอมากๆ ในการมาพัฒนาวิทยาการของที่นี่ เช่นหุ่นยนต์ Clockworks หรืออาจจะต้องการตัวเธอมาเป็นผู้ครองบัลลังก์คนถัดไปเลยก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยโรสว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่นะคะ ตรงที่ว่าเออคิดว่าชาลีเนี่ยไม่ใช่คนที่น่าจะยอมทิ้งบัลลังก์หรืออำนาจของตัวเองง่ายๆอะนะ บวกกับเออในเกมเนี่ยมันมีหลักฐานคำพูดเกี่ยวกับข้อตกลงกับอะไรบางอย่างของวันด้านะคะ ก็เลยคิดว่าทฤษฎีที่เกี่ยวกับการทำข้อตกลงกับปีศาจของวันด้านี่แหละน่าจะเป็นไปได้มาที่สุดอะนะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็ล้วนแต่ว่ามโนขึ้นทั้งนั้นนะคะ มันยังไม่มีหลักฐานเป็น Official อะเนาะอ่ะสรุปแล้วกันว่าทุกอย่างนอกจากคำอธิบายแบบ Official จากผู้พัฒนานะ เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานจากหลักฐานที่มีในเกมตอนนี้เท่านั้นนะคะ ยังไม่มีการยืนยันจากผู้พัฒนาเกมแต่อย่างใดนะ ใครที่มีความเห็นเรื่องวันด้ายังไงก็ลองมาทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะไม่มีถูกไม่มีผิด โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมมาคุยกันนะ